ชิบหายแล้วเขาบอกตึกถล่มข้างหน้าไปไม่ได้ แล้วจะไปไงวะเนี่ย กู้ภัยมาข้างหลังอีกอยู่ตรงไหนวะกู้ภัย มีตึกถล่มอยู่ข้างหน้าไปไม่ได้ว่างั้น เวรกรรมแล้ว เราจะไปไงเนี่ย มีตึกถล่มครับ เนี่ย โอ้ปิดกั้นละปิดถนนละ แล้วไงวะเนี่ย เดี๋ยวถามก่อนมีทางออกไหม สามเสนอะผมจะไปสามเสนอะ พี่ แล้วตรงนี้มันเส้นนี้มันลัดออกสามเสนได้ไหม
ได้นั่นแหละวิ่งไปเลยแล้วก็ไปถึงแล้วเลี้ยวซ้ายไปเลย
ไปเลยตามไปเลยขึ้นทางด่วนตามเข้าไปพี่ตามเข้าไปขึ้นทางด่วนตามเข้าไป
ไปตามไปเลย
โอเคครับ โอ้ให้ขึ้นทางด่วนไปเลย ตรงไหนวะ ขึ้นทางด่วนตามไปเลยว่างั้นครับ โอ้โห อันนี้ทางด่วนโอ้ยเราออกนี่เลย ใครขึ้นทางด่วนนี่เราออกกาญจนาภิเษกเลย ไปพี่น้อง ออกงั้นขึ้นทางด่วนกาญจนาเลย เดี๋ยวลูกเพ่เดี๋ยวใจเย็นพี่ใจเย็น ใจเย็น พี่ ผมจะไปวังทวีอ่ะมันจะออกยังไงอ่ะ
นี่เข้าไปนี่แล้วก็เลี้ยวซ้ายออกไปตรงนี้พี่ไปออกกตกนะครับ
ครับ
ขึ้นทางด่วนไปแล้วกัน
โอเค
โอเค
เพราะว่ามันเลยเวลาเข้าเวรแล้ว
โอเคไหมครับ
วะตรงนี้แล้วก็ ไปขึ้นทางด่วน โอเคเขาให้ขึ้นทางด่วนไปเลยครับ <laughs> โอ้ เวรกรรมจริงเลย มีตึกถล่ม นะครับตึกถล่มที่ จตุจักรนะครับ อ้าวแล้วขึ้นตรงไหนวะ เขาให้ขึ้นทางด่วนไปเลย นะครับ ตรงไหนวะ เอ้ย ผมก็งงไปหมดแล้วเนี่ย เขาให้ผมไปขึ้นทางด่วนไปเลย อ๋อนี่เหรอ ตรงไหนวะ เดี๋ยวผมต้องถามแท็กซี่อ่ะ เดี๋ยวนะ นะครับ ไอ้เขาตำรวจให้ขึ้นทางด่วนมันขึ้นตรงไหนอ่ะ
ทางด่วนนี้ต้องใช้จะไม่ให้ขึ้นนะฮะ
เพราะว่าไม่ผมจะขึ้นทางด่วนไปบางทวีวัฒนา
มันต้องวนอีกรอบนึงอ่ะ จะไปไหน
ผมจะไปปิ่นเกล้าบางทวี
ทางด่วนไม่ให้ขึ้นพี่
เอาแล้วตำรวจบอกให้ผมขึ้นทางด่วนไปเลย เอาเวรกรรมแล้วตกลง จะให้ผมไปไงวะเนี่ย โอ้ยพี่น้องเอ้ย ผมก็ตำรวจก็บอกให้ผมขึ้นทางด่วน ผมก็ปวดฉี่มากเลยตอนนี้ปวดฉี่มากเลย โอ้ยพี่น้องเอ้ย เอาเดี๋ยวไม่เป็นไร คือตอนนี้คือมัน ชุลมุน ชุลเกไปหมดเลยผม ไม่รอแล้วผมทนไม่ไหวแล้วผมขออนุญาต ลงไปฉี่ก่อนละ ผมทนไม่ไหวแล้วครับมันปวดฉี่มากอ่ะ ผมไม่รอแล้วนะพี่น้องนะ โอ้โหตอนนี้งงไปหมดแล้วครับไม่รู้จะไปไง วุ่นวายกันไปหมดเลยครับตอนนี้เนื่องจากว่ามันเกิดอุบัติเหตุตึกถล่มนะ แล้วมีผู้ติดค้างอยู่ในตึกนู่นนะครับวุ่นวายกันเลย นะ ผมก็วนที่จะขึ้น ไปข้างบน2 รอบ 3 รอบแล้วเนี่ย เขาให้ผมวน นะครับเขาให้เป็นกรณีพิเศษนะครับ เอ้ยเหนื่อยเลย ผมก็ต้องใช้ ทางด่วนแล้วล่ะ นะครับใช้ทางด่วนแล้ว โอเค ทางเจ้าหน้าที่ทางด่วนบอกใช้ได้เลยครับขึ้นไปเลย เอาละเราขึ้นทางด่วนแล้ว อันนี้เส้นทางด่วนที่จะออกไปเส้นกาญจนาภิเษกนะครับ ที่จะออกไปปิ่นเกล้านะบรมราชชนนี ก็ต้องใช้แล้วครับตอนนี้ต้องใช้ทางด่วนแล้ว เพราะไม่งั้นก็ติดอยู่ข้างในนี่แหละครับ เดี๋ยวหาตังค์จ่ายค่าทางด่วนก่อน ผมก็เขาก็คงเก็บตามปกตินะเนาะ เอาวะ ไม่งั้นก็ไม่ถึงสักที นะ จ่ายค่าทางด่วนก่อน มันวิ่งได้เลยหรือว่าต้องจ่าย65 บาทใช่ไหม ครับ นึกว่าขึ้นไม่ได้
ขึ้นได้พี่ขึ้นได้แต่ก็
กรณีฉุกเฉินไง
อ๋อ คือตอนนี้ผมยังกลัวอยู่เลยเนี่ย
เพราะว่าผมต้องไปเข้าเวรวังไง
อ๋อสู้ครับพี่
ครับ คือเวรที่ว่านี่ก็คือผมไปเวรตรวจรถนะครับพี่น้อง อันนี้เรื่องจริงนะไม่ใช่พูดโอเวอร์นะ ไม่ใช่ว่าอันนี้ทางด่วนเขาก็เก็บเงินค่าทางด่วนปกติแหละ แต่คือ เวรคัดเลือกอะครับเขาเรียกว่าเวรคัดเลือกอันนี้ผมมากรุงเทพนี่ไม่ใช่ว่า ตั้งใจมารับเมียอย่างเดียวนะก็คือมันกรณีพิเศษจริงๆนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เมื่อกี้นี้เจ้าหน้าที่บนทางด่วนบอกว่าเขายังเสียวอยู่เลยเพราะว่า มันสั่นไปหมดเขาบอก นะ ก็ทำไงได้ มันเป็นหน้าที่ก็ต้องอยู่ <laughs> ถ้าเกิดไม่มีการสั่งอพยพเขาก็ไม่ได้อพยพเขาก็ไม่ได้ลงไปข้างล่างนะครับ แต่ว่าก็แสดงความเสียใจกับ คนงานแล้วก็ผู้ที่บาดเจ็บและเสียชีวิต ที่ไซต์งานด้วยนะครับที่ว่าตึกถล่มนะฮะ บ๊ายบายครับผม เดี๋ยวค่อยรายงานความคืบหน้าให้ดูแล้วกัน